มาดูเรื่องราวของสาวพิษณุโลก เรื่องราวที่ต้องแอบเฉลยคุณผู้ชมว่าเธอเหมือนถูกรางวัลที่1 2 รอบ
ค่ะ
เรื่องราวของคุณพรหมพรเล่าให้ฟังว่าตัวเองทำงานรับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่ที่หน้าวัดห้วยประกั้งที่เชียงราย เมื่อเมษายนที่ถูกมาเมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
ปรากฏว่าดวงเฮงเหลือเกิน
อืม
ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1ได้เงินมา6 ล้าน
ค่ะ
6 ล้านก็จัดสรรปันส่วนแบ่งให้พ่อแม่พี่สาวไป4 ล้าน เก็บไว้เอง2 ล้านจิตใจดีนะ
ค่ะ
เส้นเรื่องก็คือเมื่อ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้รับสายจากผู้หญิงคนหนึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตอนนั้นแนะนำตัวบอกเป็นพนักงานธนาคาร แจ้งว่ามีคนนำเอกสารข้อมูลส่วนตัวของคุณพรหมพรเนี่ยไปเปิดบัญชีธนาคาร ถ้าไม่ใช่คุณไปเปิดแนะนำให้คุณไปแจ้งความนะเพราะทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย เธอก็ตอบกลับทางคอลเซ็นเตอร์ไปบอกเดี๋ยวไปแจ้งเอง จากนั้นเสียงปลายสายก็บอกต่ออีกว่าต้องรีบแจ้งนะเพราะมันเป็นข้อมูลส่วนตัวเรื่องนี้รอไม่ได้ แล้วก็เลยโอนสายให้เธอติดต่อกับตำรวจปลอมก็เหมือนกับเคสทั่วๆไป
มุกเดิมมุกเดิม
add ไลน์แล้วก็ตำรวจปลอมขอตรวจสอบบัญชีแล้วบอกว่าบัญชีของเธอเนี่ยไปพัวพันกับแก๊งฟอกเงินส่งรูปต่างๆเอกสารที่บอกมีการตัดต่อแนบเนียนส่งให้ดูว่าเฮ้ยมันมีหมายจับเฮ้ยมันมีการแจ้งความแล้วมันเป็นชื่อเธอเป็นเลขบัญชีเธอเนียนมาก ตำรวจบอกอย่าไปบอกใครเก็บเรื่องนี้เป็นความลับขณะที่กำลังตรวจสอบเงินให้อยู่ คุยไปคุยมา หลงเล่ห์เหลี่ยมโอนเงินให้เขารวมยอด 1,900,000 บาทนะครับ
เพราะว่า เงินทั้งหมดที่หนูโอนไปนี่คือแบบทั้งหมดในชีวิตของหนูแล้ว ตอนที่เขาหลอกตำรวจปลอมนั่นค่ะเขาบอกว่า ข้อมูลที่เขาให้หนูอ่ะมันเป็นความลับห้ามหนูบอกกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม้แต่ครอบครัวหรือว่าพ่อแม่เนี่ย ไม่ห้ามบอกเลยเพราะว่าถ้าหากว่ามีคนอื่นรู้อะไรเงี้ยอาจจะทำให้คนร้ายในคดีฟอกเงินอ่ะไหวตัวได้อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยไม่กล้าบอก แล้วพอโอนไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันผิดปกติเนี่ยค่อยก็เลยแจ้งความแล้วค่อยบอกทีหลัง
คุยไปคุยมาสิริรวมโอนไป2 รอบนะคุณเหมือนฝัน
ค่ะ
รอบแรกโอนไป100,000รอบ2โอนไป1.9 ล้านเต็มแม็กเลยสรุปมันได้ไป2 ล้าน พอมาร้องทางตำรวจ พลตำรวจตรีณัฐวุฒิภาคภูมิรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6บอกหลังจากทราบเรื่องให้ทางศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสภ.เมืองพิษณุโลกสืบสวนจนไปเจอคนกลุ่มหนึ่งมีทั้งหมดกลุ่มนี้4 คน พอเขาต้องดูว่าโอนเงินไปแล้วเข้าบัญชีไหนถูกไหม
ค่ะ
เข้าบัญชีไหนแล้วถอนหรือยังเขาก็เห็นว่าถอนแล้วเขาก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดธนาคารก็เห็นว่าคนที่มาถอนเนี่ยถอนออกมาจาก2 ธนาคาร ธนาคารอยู่ห้างกลางเมืองพิษณุโลกเลย ก็เลยไปตรวจสอบตามสืบจนเจอไอ้คนที่ไปกดเงินกำลังนั่งกินข้าวอยู่ในศูนย์อาหารของห้างไอ้พูดอยู่ตรงฟู้ดคอร์ทอ่ะ ตำรวจก็แสดงตัวจับกลุ่มคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อ ตอนจับกุมไอ้แก๊งที่ไปกดเงินน่ะ ไปถอนเงินน่ะต้องบอกว่าถอนเงินหน้าเคาน์เตอร์เลยเพราะกดเงินไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกนั่งกินข้าวอยู่ตรง food court เจอของกลางเป็นเงิน 3,100,000 บาท แล้วมีโทรศัพท์มือถือที่ใช้คุยกับกลุ่มคนที่ติดต่อให้มาถอนเงิน มีรถยนต์อีกคันหนึ่ง รถมาไม่ธรรมดาต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อ
ค่ะ
Mercedes
อื
Benz
ม
ขับรถเบนซ์มากดเงินมาถอนเงิน ตำรวจเค้นถามว่าไอ้3 ล้าน 1เนี่ยไอ้3 ล้าน 1เนี่ยเงินใคร ตอบไม่ได้ ก็พี่รู้จัดเลยถูกไหม
ใช่
ตอบไม่ได้ไป3 ล้าน 1เนี่ยมีแต่เขาให้มาถอน พอค้นตัวเจอสลิปอีกไอ้สลิปโอนเงินถอนเงินอ่ะ เจอสลิปถอนเงิน1.4 ล้าน 1.1 ล้านแล้วก็590,000แล้วยังเจอเส้นเงิน1.9 ล้านที่มาจากบัญชีของคุณพรหมพรเนี่ยเข้าบัญชี เพิ่มอีก แล้วก็มีผู้เสียหายอีกคดีโอนมาอีก 592,532 บาท 82 สตางค์ถูกโอนเข้ามายังบัญชีของคนที่มากดเงินเนี่ย พลตำรวจตรีณัฐวุฒิบอกคนร้ายแบ่งทำหน้าที่กันเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกคือม้าพลีชีพ ม้าพลีชีพทำหน้าที่เปิดบัญชี ถอนเงินหน้าเคาน์เตอร์กลุ่มที่2คนรอรับเงินสดเป็นคนคุมเงินจ่ายค่าตอบแทนให้กับกลุ่มที่1แล้วก็เอาเงินส่งต่อให้กับคนที่รับผลประโยชน์คือในทุน รวมแล้วคดีนี้มีคนร่วมกันทั้งหมดเนี่ย7คนในส่วนของคดีคุณพรหมพรก่อนเมื่อวานตำรวจคืนเงินไปให้ล็อตหนึ่งคือล็อตใหญ่1.9 ล้าน ที่ตามยึดคืนมาได้แต่อี100,000ที่โอนไปรอบแรกยังหาไม่เจอ
ค่ะ
ก็เลยไม่สามารถจัดสรรปันส่วนใน100,000จากตรงก้อนนี้ได้เพราะมันก็จะมีผู้เสียหายท่านอื่นๆที่มีระบุไว้ชัดเจนว่าถอนมาจากบัญชีไหนต้องไปคืนเขา100,000เดี๋ยวตามให้แต่เชื่อเถอะว่าได้1.9 ล้านคืนอ่ะเหมือนอย่างที่ผมบอกเหมือนถูกรางวัลที่1
อืม
2 รอบอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหม
แล้ว
ดวงเฮงแล้วเฮงอีก
ใช่แล้วก็เป็นคนไทยมาหลอกคนไทยด้วยกันเองนะคะคุณผู้ชมคือพวกมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะมีวิธีการในการจูงใจโน้มน้าวพูดจนแบบเหยื่อเชื่อสนิทใจ
ด้วยความ
พี่น้องเอ๋ยนับว่าเป็นล่างลาย ฮ้อนแปรตายก็ยังว่าโอ้ ย28 เดือนมีนา13 นาฬิกาบ่ายกว่าใด เช้าไทยให้นั่งตะลึง และนี่ตายเข้าซาตึง โซเขียวปันคนตกใจ สูญเตือนภัยของไทยอับเหตุการณ์ประมาณใด แผ่นดินไหวที่ลอยเลื่อนสกายพม่าเตือนข้างยิง ใหญ่ โอ้โห โอ้ย โอ้ยแผ่นดินไหวที่พม่าความรุนแรง กล้าเข้าสู่ไทย 7.7 แมกนิจูด10 กิโลเมตรความลึกใด อาฟเตอร์ช็อกใหญ่ ได้ตามมาเห็นกับตาคนเมืองกรุง ได้วุ่นวายหนีตายวุ่น จนหัวหมุนลุ้นแรงหายหูตาลายบ่เห็นหุงโอ้โห ตึกสูงพัง ฟังชีวิตผู้ก่อสร้าง ยังหาร่างแม่นบ่เห็นเด้น้อง หลายชีวิตคนสำได้เส้น ได้เป็นเหยื่อในความตาย ย้อนว่าไผบ่มองเห็นได้ทุกข์เข็น เพราะไผหาย ในรอบ100 ปีมาแล้วลาย คนล้มตายน้ำตาลังโอ้โห โอ้ย ซากหักพัง ถมร่างไว้ ย้อนภัยลายได้ก่อเวร ภัยธรรมชาติบ่ได้เวน เห็นแล้วไปนอสุมเฮา ให้จำเอาเป็นบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เลวร้าย เกิดกับตายสังวรไว้ พ่อเตือนใจอย่าประมาท ภัยธรรมชาติเด้อพี่น้อง อย่ามองข้าม แม่นผิดภัย ระวังไว้
สะกิดข่าว8เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา